สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนการปลดล็อก เอ่อ สถานที่ประจำเวอร์ชันนี้นะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชัน Magic นะครับ ก็จะปลด Magic Land ส่วนอีกอันนึงที่คู่กับนี้เป็น Fairy ก็จะปลด Fairy Land นะครับ อืม โอเค ก่อนอื่นเราต้องไปนี่ก่อน ซื้อ เขาเรียกว่าอะไร Wallpaper ไปซื้อ Wallpaper โอเค ที่ทามะ ใช่ป่าว อ่ะ ต้องซื้อประจำภาคตัวเองนะครับ อันนี้ผมเป็นภาค magic ผมก็ต้องซื้อ magic นะครับ นี่ ซื้อเลย โอเค คนก็จะมาทำความ ทำ ทำห้องให้เราโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ และทีนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราต้อง ออกไปสวนหลังบ้านตอนหนึ่งทุ่ม โอเค นี่ได้เวลาหรือยัง อ้าว หนึ่งทุ่มเป๊ะครับ หนึ่งทุ่มเป๊ะเลย เราออกไปที่ เอ้า มีคนมาแต่งงานครับ เอา เอา โอเค อ่ะ ให้สัตว์เลี้ยงออกไข่มาก่อนนะครับ ผสมพันธุ์สัตว์เลี้ยงก่อนปึ๊บ สัตว์เลี้ยงของเราครับ แปลงร่างอีก เอ้า กลับมา <laughs> กลับมาเป็นสีเดียวกับเราเลยนะครับ โอ้ แต่อันนี้เหลืออีกหนึ่งนาทีครับ อีกหนึ่งนาทีจะหนึ่งทุ่มครับ มันเวลามันไม่ตรงนะครับ โอเค งั้นลองรอกันอีกสักหน่อยหนึ่งโอเคครับ ตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองออกไปสิ อืม มาแล้ว เอาละครับ อือหือ ใส่ลุงตอนกลางคืน น่ารักมากนะครับ นี่ เนี่ยแหละ รอบต่อไปเนี่ยผมว่าผมจะแต่งงานกับ เอ่อ เนี่ยแหละ คนใดคนหนึ่งในเมืองไอ้ Magic Land นี่แหละ อยากจะเป็นแม่มด โอเคครับ แล้วก็ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ Magic Land สถานที่ประจำเครื่องของเรา โอเค ถ้างั้นผมก็ลาไปเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้ถูกใจก็กดไลค์และ Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ วันหลังผมจะมาแชร์ทริคใหม่ครับ บ๊ายบาย